โรงพยาบาลยันฮีผู้บริหารก็สั่งน้ำ50 แพ็คมาลงให้เอาไว้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม ก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงพยาบาลยันฮีด้วย ที่เอาน้ำมาเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรม50 แพ็ค น้ำยี่ห้อยันฮีนะ น้ำยี่ห้อยันฮีเขาเอารถมาลงให้เนี่ย50 แพ็ค50 แพ็คก็ขออนุโมทนาเหมือนเขาจะคละรสชาติมามันไม่แน่ใจเห็นเขาพูดอยู่ เมื่อวานผู้บริหารโทรหาผู้บริหารโรงพยาบาลยันฮีเขาเห็นประโยชน์ของการสอนธรรมะ ของพระพุทธเจ้าแล้วเห็นว่าคนเนี่ยมาปฏิบัติธรรมกันเยอะ เขาก็เลยเอาน้ำ50 แพ็คมาถวายให้มามอบให้เลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมที่อาจารย์จัดทุกเดือนเดือนละ600 คนเอามาให้50 แพ็ค ก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงพยาบาลยันฮีด้วยนะจ๊ะที่อุตส่าห์เอาน้ำมาให้ แจ้งให้ทราบ เวลาด่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ขอนะหัดไปดูบ้างว่าอาจารย์ทำประโยชน์อะไรบ้าง โหมดของการด่าก็มีโหมดของการสุภาพเรียบร้อยก็มีวาจาอ่อนหวานก็มีแต่ไม่เอามาพูด พูดแต่คำที่กูด่า เนี่ยวันละ3 ชั่วโมง ในช่องนี้กูก็จบไป ที่เหลือกูก็สอนตามธรรมตามอรรถตามธรรมด้วยความสุภาพเรียบร้อย ไม่ดูแปลกมากเลยอ่ะด่ากูเฉพาะเรื่องไม่ดีอ่ะแต่เรื่องดีๆไม่เอามาชมเชยกูบ้างอ่ะ แปลกมากเลยมหัศจรรย์ไทยแลนด์สุดๆ พระพุทธเจ้าบอกว่าความดีคนอื่นได้พูดเยอะๆเปล่านี่ปกปิดความดีกูสุดๆเลยไม่พูดถึงมุมดีกูเลยพูดแต่มุมที่กูเนี่ยนั่งด่า แปลกมาก แปลกสุดๆมหัศจรรย์ ดูสิกูก็ลืมไปแล้วเขาบอกว่าให้กูส่งไอ้นี่อ๋อเดี๋ยวรอตอนเบรกเดี๋ยวรอตอนเบรกค่อยส่งให้ รายการวูดดี้เมื่อวานอาจารย์ออกแล้วเขาลงคลิปนะรายการวูดดี้ อ่ะวูดดี้เกิดมาคุยหรือเปล่าไม่แน่ใจลองไปดู YouTube ช่องวูดดี้อ่ะ เมื่อวานเขาลงคลิปวิดีโอแล้วอาจารย์ไปสัมภาษณ์เมื่อวานนี้แล้วเขาลงเมื่อวานนี้เลย คลิปเนี่ยดีไปหาดู ช่วยดับดราม่ากูหน่อยว่ากูเนี่ยไม่ได้มีแค่โหมดด่า กูมีโหมดสอนด้วยแล้วสอนเนี่ยกูสอนเยอะด้วยกูด่ากูสอนมากกว่าเยอะเยอะกูสอนมากกว่าด่าเยอะ ไปดู พากันไปดูหน่อยช่วยกันแชร์หน่อยนะรายการคุณวูดดี้อ่ะ ไปดูนั่นน่ะเข้าใจง่ายมากเราไปดูแล้วคุณวูดดี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมีเป็นซีรีส์คือมี EP ต่อๆไป ไปตามดู ที่ด่ากูอะว่ากูมีวาจาไม่สุภาพสอนทำผิดไปฟังดูว่ากูสอนผิดจริงหรือเปล่า รายการมีนะหัดดูบ้างไม่ใช่ดูแต่ซีรีส์ ไม่ใช่วันๆไม่ทำหาอะไรนั่งดูแต่โทรทัศน์พัดลม ดูแต่เกมโชว์ แต่ไม่เคยดู กูสอนยังไงกูสอนละเอียดขนาดไหนไปตามดูไป กูสอนหลักของการปฏิบัติหลักการเข้าใจตามหลักเหตุหลักผลตามหลักปฏิจจสมุปบาทเป็นยังไงนะไปหาดูมึงไปแชร์พวกพระเขาดูบ้าง พระที่เขาด่ากูนะมึงแชร์เขาดูบ้างว่ากูสอนอะไรกูสอนยังไงกูมีกี่โหมดกูมีกี่เรื่องกูมีกี่อย่างไปบอกเขาบ้างนะเขาจะได้รู้เขาจะได้เลิกด่ากูสักที ใส่ร้ายป้ายสีกูได้คำไม่จริงและที่กูมหัศจรรย์ที่สุดคือบอกว่าสามารถเชื่อหมอดูได้ 60% สามารถฝากชีวิตไว้กับหมอดูได้ 60% แต่ 40% ที่เหลือต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองกูงงมากพูดออกมาได้ยังไง กูงงที่สุดคือคำนี้แต่พระพุทธเจ้าสอนว่ามึงต้องพึ่งตัวมึงเอง 100% บวกกับหลักคำสอนพระพุทธเจ้า 100% พึ่งตนพึ่งธรรม แต่กลับมีพระบอกว่ามึงพึ่งหมอดูได้ 60% ที่เหลือ 40% เป็นมึง ไม่พูดถึงหลักธรรมะพระพุทธเจ้าเลยกูงงมากว่าไม่ให้พึ่งไม่ได้พูดถึงเรื่องการพึ่งธรรมะพระพุทธเจ้าเลย ไปเอามาจากไหนอะกูมหัศจรรย์สุดๆกูงงที่สุดคือเรื่องนี้ แทนที่จะสอนให้คนไปพึ่งธรรมะกับพึ่งตนเอง กลับไปบอกให้คนสามารถพึ่งหมอดูได้ 60% แล้วพึ่งตนเองอีก 40% พูดออกมาได้ยังไง โอ้โหกูมหัศจรรย์เลยอะเรื่องเนี้ยกูงงมากกูงงที่สุดคือคำคำนี้ ไม่เอ่ยถึงคำสอนพระพุทธเจ้าเลย เนี่ยปัญหา มาก ทำได้ยังไงอะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นยังไงในพุทธศาสนาเรา เกิดขึ้นได้ยังไงกับพระภิกษุสงฆ์ในปัจจุบันเราเกิดคำพูดแบบนี้หลุดออกจากปากพระได้ยังไง มหาอาจารย์เหรอ มันมาตรงนี้นี่ สวัสดีจ้า เดี๋ยวตรงนั้นเขาจะวางน้ำ นั่งตรงนี้ก็ได้นั่งตรงนั้นเปิดพัดลมเอาเลย ร้อนหรือเปล่านั่งตรงนี้เนี่ยมันจะโดนพัดลม ไปไหนกันมา มาจากไหน
อยู่กรุงเทพเนี่ยครับแวะมาเที่ยว
อ๋อ
ไปหาหลายบ้านตาม location มันไม่ใช่หมดเลย
ใช่เพราะว่าเวลามาต้องบอกอาจารย์ก่อน
ครับ
ต้องนัดเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะติดไลฟ์สดอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะคุยด้วยไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เพราะอาจารย์ไลฟ์สดอยู่
แล้ว
เสื้อไม่มีต้องสั่งในตะกร้า TikTok เพราะว่าเสื้อเนี่ยมันอยู่ที่โรงงานอาจารย์ทำออเดอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งไปให้เขาออเดอร์ไปให้เขาแล้วเขาก็จะแพ็คออเดอร์ส่งไปตามบ้านเลยเพราะว่าอาจารย์ไม่มีเวลาทำเพราะนั้นที่นี่ก็จะไม่มีของแต่รู้สึกจะหมดแล้วเพิ่งปักเมื่อเช้าน่าจะหมดแล้ว
อ๋อ
ก็อาจจะต้องรอรอบหน้า
เดี๋ยวซื้อไปฝากครอบครัวอะไร
อ๋อ ไม่มีที่นี่ไม่มีของต้องสั่งในตะกร้าไม่แน่ใจในตะกร้าหมดหรือยังใครรู้บ้างเช็คให้อาจารย์หน่อย
เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
ใน TikTok แต่ว่าถ้าไซส์ที่ใส่ได้อย่างเงี้ยไซส์อย่างเงี้ยน่าจะหมดแล้วน่าจะเหลือ 2XL 3XL น่าจะเหลือแค่ไม่กี่ตัว
อย่างนี้ต้องเบอร์อะไรครับเบอร์
น่าจะตั้ง L เนี่ยเสื้ออาจารย์เนี่ยไซส์ L
ขออาจารย์แนว
ใช่อาจารย์ L แต่ของโปโลไม่มีนะรอบนี้มันจะมีแต่เสื้อยืด
โอ้อยากได้โปโล
โปโลหมดโปโลต้องรออีกรอบหนึ่งน่าจะประมาณ2อาทิตย์ถ้ารอได้ก็รอ 2-3 อาทิตย์ โปโลกับกระเป๋าจะขายรอบหน้า
อ๋อกระเป๋าก็หมดเงิน
ใช่รอบนี้ไม่มี
มีลูกค้าเชียงใหม่นะชอบอาจารย์มาก
อ๋อรอบหน้าอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวจะทำโปโลกับกระเป๋าผ้า ไว้มีโอกาสหน้าก็ถ้าจะเข้ามาให้นับเวลามาจะได้คุยกับอาจารย์ได้
แล้วที่มาฟังสอนพูดวิปัสสนานี่ก็ที่นี่
ที่นี่ใช่ของเดือนหน้าจะเป็นวันที่5 2 2 3วันที่2ที่3พฤศจิกาเดือนนี้จัดไปแล้ว
อ๋อครับ
เดือนพฤศจิกาจะเป็น2กับ3
สองวัน
2 วัน
วันไหนก็ได้วันใดวันหนึ่งหรือ 2วัน
วันใดวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งก็ได้หรือจะ2วันเลยก็ได้แล้วแต่เพราะอาจารย์สอนไปเช้าเย็นกลับอยู่แล้ว9 โมงเช้าถึงบ่าย 2แต่เต็มแล้ว
อ๋อคนเต็ม
เต็มตั้ง2วันแรกแล้ว
ต้องจองล่วงหน้า
ใช่ต้องจองล่วงหน้าแต่ว่าอาจารย์กำลังหาที่อยู่กำลังหาที่ที่รับคนได้หลักพันคนขึ้นไปกำลังให้เขาหาอยู่เพราะว่า คนน่ะมันเต็มตั้งแต่2วันแรกถ้าลงอีกเนี่ยน่าจะถึง 2,000 คน จะได้รวมมาฟังทีเดียว
ใช่ใช่
ถ้าหาให้อาจารย์ได้หาหน่อยจะเอาในกรุงเทพสัก 2,000 คน สถานที่โรงเรียนก็ได้มหาลัยก็ได้ หรือโรงแรมก็ได้อย่างเงี้ยให้จัดวันเดียวให้มันจบไปอย่างเงี้ยก็จะดีมันจะประหยัดเวลาอาจารย์ด้วยมารวมกันทีเดียวเลยฟังทีเดียวภาวนาทีเดียวสอนทีเดียวแล้วกลับไปปฏิบัติแล้วก็เดือนหน้ากลับมาใหม่อย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า ฝากด้วยถ้ารู้นะถ้ารู้ก็แนะนำไปบอกที่แอดมินหน่อยก็ได้ เอาขวดสีแดงให้อาจารย์แพ็คหนึ่งสิ จะรบกวนหน่อย ถ่ายรูปกับอาจารย์มา
โอ้ดีครับ
ไม่ต้องถอดก็ได้ ขอบคุณมากจ้ะขอบคุณมากเลย มาขอบคุณมากเลยมาในเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์แป๊บหนึ่งอาจารย์ขอถ่ายรูปกับเขาแป๊บหนึ่งเขาอุตส่าห์มาหาแล้ว เนี่ยจอไลฟ์สดเนี่ย
อืม
เหมือนตึกเพนตากอนกระทรวงกลาโหมนะสั่งยิงขีปนาวุธ ถ่ายมุมประมาณนี้ก็ได้ แนวตั้งถ่ายหมดไหม
ครับ
เราสองคนถ่ายไหม
ไปเลยอ้าวมาถ่าย
มาถ่ายมานั่งที่เดิมเลยให้เขาถ่ายให้หน่อยเอา ว่าเอามาส่งเรียบร้อยแล้วส่งน้ำเอา
ครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาทุกคนจ้าสาธุจ้าอนุโมทนานะอนุโมทนาทุกคนจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
อาจารย์อย่าลืมค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณนะอนุโมทนาจ้าขอบคุณมากๆเลย
เนี่ยกระโถนอาจารย์
กระโถนกระโถน อ่ะต่อ เคยโดนทำของเอาน้ำมนต์เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวกินเพราะเขาไปดูหมอดูว่าหนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา เคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวให้กิน เพราะเขาไปดูหมอดูว่าหนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา หมายความว่าอะไรวะไม่เข้าใจ สรุปมึงโดนทำของหรือมึงทำของใส่เขาเนี่ยกูงงกับคำมึงมากเลยอ่ะคำพวกมึงช่วยกูฟัง กูอยากรู้ตอนเนี้ย เนี่ยมึงเนี่ยมาพวกมึงเนี่ยมาติดเรื่องสารแหน่เรื่องชาวบ้านเนี่ยจะต้องอยากรู้ใครมาใครไปตรงไหนอะไรยังไงมึงทำตัวเป็นสันดานป้าข้างบ้านแล้วเนี่ยอยากจะรู้เรื่องชาวบ้าน ว่าใครไปใครมา เวลาเรื่องที่กูขอความเห็นมึงพวกมึงค่อยสารแหน่ค่อยสอดรู้สอดเห็นเรื่องที่กูไม่ได้ถามความเห็นพวกมึงอย่าสารแหน่ เนี่ยกูกำลังจะถามมึงเนี่ยเรื่องเนี้ยช่วยกรุณาสารแหน่กับกูหน่อยเดี๋ยวกูจะถามมึง เนี่ยสารแหน่ให้มันเยอะๆหน่อยเรื่องที่มันเป็นเรื่องเนี่ย เคยโดนทำของ แปลว่ามึงทำใช่ไหมมึงโดนทำอ่ะมึงโดนทำโอเคเพราะมันบอกว่ามันเคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศ มาหุงข้าวให้กิน แสดงว่ามึงเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมมึงใช้คำว่าหนู หนูนี่คือแทนตัวผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยมึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม โอเคมึงเป็นผู้หญิงนะ วางไว้ก่อนหนึ่งโจทย์ว่ามึงเป็นผู้หญิง เคยโดนทำของ เอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวให้กิน แปลว่ามึงเนี่ยเคยโดนทำของ โดยมีคนคนหนึ่งเนี่ยเอาน้ำล้างอวัยวะเพศแล้วหุงข้าวให้มึงกินโอเค โอ้ยกูต้องแปลไทยเป็นไทยอีกรอบหนึ่ง เพราะเขาไปดูหมอดูว่า หนูทำเสน่ห์ใส่ลูกชายเขา สรุปตอนนี้มึงเคยโดน แล้วปัจจุบันมึงโดนหรือไม่โดน หรือลูกชายมึงโดนหรือผัวมึงโดนหรือใครโดนตอนนี้กูงงหมดแล้วใครโดนเนี่ย ใครโดน งงแต่ที่กูว่าแน่ๆคืออวัยวะเพศอันนี้โดนแน่ เพราะอะไรเคยโดนทำของเอาน้ำล้างอวัยวะเพศ เนี่ยอวัยวะเพศโดนแน่นอนแล้วหนึ่ง อวัยวะเพศโดนแน่ โดนแน่แล้ว ตอนเนี้ยกูโดนด้วยแล้ว กูกำลังโดนด้วยกูกำลังมึนกับคำถามมึงมากเลยเนี่ยกูกำลังโดนแล้วสงสัยกูโดนของด้วยคนจะเลยงงไปหมด อาการของคนโดนของคืออะไรจะงงงงวยงวยอ่านอะไรไม่เข้าใจหลงหลงลืมลืมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ยกูกำลังโดนอีกหนึ่ง กูกำลังโดนด้วย เนี่ยมึงตั้งคำถามอะไรกันเนี่ยมึงช่วยกรุณาให้กูรู้ด้วย ไม่ใช่มึงรู้คนเดียวถ้ามึงรู้คนเดียวไม่ต้องมาถามกูก็ได้ ไม่จำเป็นมึงรู้คนเดียวไปเลยแต่ถ้ามึงจะให้กูรู้ด้วยแล้วมึงต้องการให้กูตอบคำถามที่มึงถามด้วยมึงต้องถามคำถามให้กูรู้ด้วยคนหนึ่งนะ จำเป็นต้องทิ้งลูกไปทำงานขอวิธีทำให้ไปแบบไม่รู้สึกผิดหน่อยทุกวันเดี๋ยวกูกลับไปคำถามเมื่อกี้สรุปคือใครเนี่ยกูยังงงอยู่กูต้องตอบคำถามนี้ไหมเนี่ยสรุป คือกูยังไม่รู้เลยตรงไหนคือคำถามเนี่ย เคยโดนทำของเอาน้ำล้างอวัยวะเพศมาหุงข้าวให้กินเพราะเขาไปดูหมอดูว่าหนูทำเสน่ห์ให้ลูกชายเขา อ๋อ กูสารแนเองแหละ ไม่ใช่ประโยคคำถามเป็นประโยคบอกเล่าโอเคแค่เล่าให้กูฟังรับรู้ ก็คือกูไม่ต้องไปสารแนกับคำถามมันแค่เล่าเฉยๆอย่าสารแนตอบความหมายมึงคืออย่างนี้ใช่ไหมโอเคจบไป number one มึงยืนหนึ่ง กูยอมมึง จะเข้าอยู่บ้านใหม่แต่ไม่อยากทำพิธีพระสวดจะคุยกับพ่อแม่ยังไงดีคะจะเข้าอยู่บ้านใหม่แต่ไม่อยากทำพิธีพระสวดจะคุยกับพ่อแม่ยังไงดีคะ ก็ไม่ต้องคุยมึงก็ถามเขาตรงๆเลยเงินใคร ถ้าเงินเขาโอเคพ่อแม่เชิญทำเลยนิมนต์พระกี่รูปก็ได้สังฆทานกี่กระป๋องก็ได้กับข้าวกับปลากี่อย่างก็ได้เชิญพ่อแม่ทำเลยจ้าอนุโมทนาสาธุนะจ้ายินดีจ้า นี่ไง แต่ถ้าเงินมึงมึงไม่ต้องทำจบอยากทำแค่ไหนทำตามความพอใจมึง เงินมึงคนเดียวก็ได้ พระนิมนต์รูปเดียวก็ได้จบเลยแค่นั้นเงินใครตามนั้น โรงพยาบาลยันฮีเขาอยากให้อาจารย์ไปทำเลสิก ซึ่งอาจารย์ไม่รู้รายละเอียดว่าเลสิกทำอะไรยังไงไม่รู้เรื่องเลยเพราะยังไม่ได้ศึกษา เขาขอว่าเขาจะทำให้เพราะอาจารย์เนี่ยเสียบุคลิกเรื่องการขยับแว่น และก็มีหลายคนพยายามจะตัดแว่นให้อาจารย์ 3-4 คนมาแล้ว อาจารย์ก็ยังไม่อยากรับ เพราะอาจารย์รู้สึกว่ามันสิ้นเปลือง แต่ไปออกรายการเนี่ยมันมีคนในคอมเมนต์วันนั้นไปออกรายการโหนกระแส แล้วในรายการโหนกระแสเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ว่า ไม่ได้ตั้งใจฟังเลยแต่สนใจอยากรู้ว่าอาจารย์เนี่ยขยับแว่นกี่ที มันตั้งคำถามแบบนี้อยากรู้ว่าอาจารย์ขยับแว่นกี่ที เขาก็เลยรีบอยากจะเสนอตัวในการตัดแว่นให้ แต่โรงพยาบาลยันฮีเขาได้ยินเรื่องนี้เขาก็เลยส่งเรื่องมาให้แอดมิน ว่า จะทำเลสิกให้เสียค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดโรงพยาบาลยันฮีจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แต่มันจะมีเอฟเฟกต์หน่อยนึงคือ อาจารย์จะต้องใส่แว่นดำ ใส่แว่นดำไลฟ์สด มึงจินตนาการกูนะหัวกูโล้น แล้วกูต้องใส่แว่นดำไลฟ์สดสภาพกูจะเป็นยังไงมึงคิดเอา มึงคิดเอา The Matrix คีอานูรีฟ ไม่ใช่ว่าหล่อนะ กูจะเป็น The Matrix กูจะเหาะได้แล้วใส่แว่นดำ คีอานูรีฟ โกนหัวใส่แว่นดำเป็น The Matrix เดี๋ยวกูเปลี่ยนจากใส่ชุดขาวไปใส่ชุดดำ ใส่แว่นดำสอนธรรมะ แต่มันไม่แปลกหรอกมันเป็นเรื่องปกติคือกูแบบ ประมาณ 3-4 วันเขาให้พักสายตาเพราะว่าโดนแสงมากไม่ได้ แล้วช่วงนี้กูกำลังออกรายการเลยมึงคิดว่ากูจะไปทำไหม กูก็กำลังพิจารณาชั่งใจอยู่เดี๋ยวถ้ากูไปออกรายการมันไปออกได้มันไปออกไม่ได้ไง กูก็เลยวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทำเลสิกมันก็ดีกูจะได้มาต้องมานั่งกังวลกับเรื่องแว่น เวลาไปไหนมาไหนไม่มีแว่นเป็นที่กังวลมันก็ดีต่อการออกไปสอนธรรมดีต่อการหยิบจับอะไร อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนเรื่องของระยะเวลาด้วยอะไรอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอให้รายการต่างๆมันซาลงก่อน